สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับคลิปนี้จะมาสอนเรื่อง การตั้งค่าเกจ LUFI XS นะครับตัวเมนูภาษาไทยครับอ่ะตัวนี้เป็นเมนูไทยนะนี่ครับตัวตัวใหม่นะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะครับอ่ะการตั้งค่านาฬิกานะครับหลายคนสงสัยว่านาฬิกาตั้งยังไงบางทีมันไม่ตรงนะครับอ่ะวิธีการนะครับกดเมนูนะครับขีดๆตรงนี้นะเมนู นะครับมาหัวข้อ การตั้งค่าระบบนะครับนี่นะครับเข้าไป แล้วก็มาหัวข้อเวลาจากระบบ จี พี เอส นี่นะครับแล้วก็เข้าไปนะครับ นี่เลย มันยังมี สิบสองนาฬิกากับยี่สิบสี่เนาะแล้วแต่นะครับว่าใครถนัดแบบไหนนะครับบางคนถนัดดูแบบเป็นยี่สิบสี่นะครับนี่ อ่ะผมลองเป็นยี่สิบสี่นะแล้วก็ การตั้งค่าเขตเวลาบ้านเราอะครับเป็นคนไทยถ้าเป็นคนไทยเนี่ยจะเป็น จี เอ็ม ที บวกเจ็ดก็คือเป็นเลขเจ็ดนะครับบวกเจ็ดนะครับนี่นะครับบ้านเราเป็นคนไทยนะใครอยู่ใครอยู่เป็นเลขอื่นอยู่ใครจะเป็นลบอะไรก็ตามแต่ใครเป็นศูนย์อะไรก็ตามแต่ปรับเป็นเลขเจ็ดนะครับเพราะเราอยู่เมืองไทยนะครับเราคนไทยนะปรับเป็นเลขเจ็ดนะครับผมนี่นะครับอ่ะเราก็ออกมาดู นี่นาฬิกาเห็นไหม หกโมงสิบแปดจุดสองสองนะครับนี่นะครับเพราะว่าผมปรับเป็นยี่สิบสี่ไงมาอีกทีนึง อ่ะผมลองปรับเป็นสิบสองนะแต่มีสิบสองกับยี่สิบสี่ใช่ไหมผมลองปรับเป็นสิบสองดู นี่นะครับ อ่ะ หกโมงแล้วเห็นไหมหกโมงยี่สิบสามนะครับนี่นะครับส่วนใครถนัดแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับ เออผม แต่ผมกลับผมกลับถนัดแบบนี้นะอันนี้ส่วนตัวผมนะครับผมถนัดยี่สิบสี่ นี่อ่ะนี่นะครับ หกโมงยี่สิบสามนะครับนี่ผมถนัดแบบนี้นะครับนี่คือการตั้งนาฬิกานะครับคือนาฬิกาเนี่ยบางทีบางทียังไม่ตรงนะครับเราต้องขับไปสักแป๊บนึงนะครับให้มันโดน จี พี เอส ก่อนนะครับถึงจะขึ้นตรงนะครับบางทีต้องรอนะครับมันจะไม่ตรงทันทีนะบางทีปรับเป็นบวกเจ็ดแล้วใช่ไหมมันยังไม่ตรงทันที ลูกค้าต้องขับไปสักพักหนึ่งนะครับห้านาทีสิบนาทีแล้วก็มันจะจับจาก จี พี เอส นะครับมันถึงจะตรงนะครับโอเคนะครับนี่คือเรื่องของนาฬิกานะครับของเกจ LUFI XS เมนูภาษาไทยนะครับขอบคุณมากครับ